Home Around มาแล้วค่ะ คลิปนี้ค่ะใหม่จะพามาดูบ้านแฝดหลังใหญ่ ก่อด้วยอิฐมวลเบาทั้งหลังพร้อมสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงและเซ็นทรัลเวสเกตในราคา 3 ล้านกว่าๆเท่านั้นค่ะ Say hi ค่ะทุกคนเจอกับไหมอีกแล้วนะคะ ในคลิปรีวิวบ้านใน Home Around จาก HomeBuyers ค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้เนี่ยนะคะไหมพามาดูโครงการที่อยู่อาศัยในโซนชัยพฤกษ์วงแหวนค่ะ เป็นบ้านแฝดหลังใหญ่เลยสไตล์บ้านเดี่ยวทุกคนค่ะ ที่ตอบโจทย์การอยู่อาศัยอย่างแน่นอน แล้วบรรยากาศในโครงการของเขาร่มรื่นแบบนี้เลยนะคะ นั่นก็เพราะว่าตอนนี้ไหมอยู่ในส่วนกลางของโครงการ The Essence ชัยพฤกษ์วงแหวนค่ะ พัฒนาโดยบริษัท ทีคาเรียลเอสเตทจำกัดนั่นเองนะคะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเขาตั้งอยู่ในทำเลที่ถือว่าเป็น hub ของความเจริญทางฝั่งกรุงเทพทิศตะวันตกนั่นเองค่ะ ฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะทุกคน เพราะว่าตัวโครงการค่ะอยู่บนถนนบ้านกล้วยไทรน้อยเดินทางนี้สะดวกมากๆนะคะ เชื่อมต่อการเดินทางได้หลายเส้นทางทั้งถนนกาญจนาภิเษกถนนบางกลวยไทรน้อย ถนนทางหลวงชนบทนครปฐม รวมถึงเชื่อมต่อกับถนนชัยพฤกษ์ ถนนราชพฤกษ์และถนนรัตนาธิเบศรได้ง่ายเลยค่ะ แถมโครงการยังอยู่ใกล้กับทางด่วนศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกทำให้การเดินทางเชื่อมต่อเข้าเมือง ไปยังพวกโซนจตุจักรเนี่ยใช้เวลาไม่นานค่ะ หรือว่าเราจะเลือกใช้บริการรถไฟฟ้าก็ได้นะ ตัวโครงการค่ะอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีคลองบางไผ่ ซึ่งเป็นสถานีที่เป็นต้นทางด้วย วิ่งเชื่อมเข้าเมืองได้สะดวกสบายมากๆ แถมยังมีอาคารจอดรถให้เราอีกด้วยละค่ะ และในอนาคตนะก็จะมีมอเตอร์เวย์บางใหญ่บ้านโป่งกาญจนบุรี เสริมเข้ามาอีกยิ่งทำให้การเดินทางสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกรอบๆโครงการเนี่ยก็มีให้ครบเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกแหละว่าโครงการนี้นะถือว่าเป็น hub ของความเจริญทางฝั่งทิศตะวันตกของกรุงเทพ เพราะฉะนั้นต้องมีห้างใหญ่ๆ แอร์เย็นๆ อย่างเซ็นทรัลเวสเกต อีเกียบางใหญ่ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโครงการด้วยนะคะ และยังมีพวกโฮมโปรบิ๊กซีโลตัสและร้านสะดวกซื้อให้เลือกอีกครบเลยล่ะค่ะ ส่วนโรงเรียนได้มาตรฐาน โรงเรียนอินเตอร์ก็อยู่ใกล้ๆกับโครงการนี้เองค่ะ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายแล้วก็มีโรงพยาบาลไทรน้อย โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์อินเตอร์เนชั่นแนลอยู่ไม่ไกลจากโครงการด้วยล่ะค่ะ ที่โครงการ The Essence ชัยพฤกษ์วงแหวนนะคะ เขาพัฒนาบนที่ดินรวม 43 ไร่กว่าๆค่ะ มีทาวน์โฮมแล้วก็บ้านแฝดทั้งหมด 421 ยูนิตนะคะทุกคน ซึ่งจะบอกว่าที่เนี่ยบรรยากาศเขาเป็นส่วนตัวมากๆนะคะ แล้วก็เงียบสงบน่าอยู่ เพราะว่าในแต่ละซอยอะค่ะ เขาจะมีบ้านเนี่ยประมาณ 8 หลังด้วยกัน แล้วยังมีโซน private นะคะ ที่ซอยหนึ่งเนี่ยมีประมาณ 4 หลังค่ะ ส่วนถนนซอยนะคะที่เราเห็นเนี่ยเขาจะมีความกว้างประมาณ 8 เมตร และถนนเมนจะกว้าง 16 เมตรด้วยกันค่ะ สำหรับบ้านที่นี่นะคะเขามีให้เลือก 3 แบบด้วยกันค่ะ เป็นบ้านแฝด1แบบ แล้วก็เป็นทาวน์โฮมอีก 2 แบบค่ะ ทาวน์โฮมค่ะจะที่ดินเริ่มต้น 16.9 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ 100 ตารางเมตร ไปจนถึง 115 ตารางเมตร ฟังก์ชันทาวน์โฮมจะเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำและ 1-2 ที่จอดรถค่ะ ที่โครงการนี้นะคะ หลังที่ใหม่พามาดูก็คือบ้านแฝดทุกคนค่ะ ชื่อว่า Winter นั่นเองค่ะ พื้นที่ดินจะเริ่มต้นตั้งแต่ 35.4 ตารางวา ไปจนถึง 50 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยคือ 150 ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้านแฝดที่นี่จะเป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำและ 2 ที่จอดรถนะคะ ที่เราเห็นดีไซน์ภายนอกของบ้านแฝดที่เนี่ยเขาเป็นบ้านแฝดทรงอิสระสไตล์บ้านเดี่ยวทุกคนหลังใหญ่ด้วยนะ ผนังบ้านเขาเนี่ยไม่ติดกันเลยนะคะกับบ้านข้างๆ แต่ส่วนที่เชื่อมกันที่เป็นแฝดเนี่ยก็จะเป็นส่วนของบริเวณหลังคาที่จอดรถนั่นเองนะคะ รูปแบบภายนอกเขาออกแบบให้เป็นสไตล์โมเดิร์นที่ร่วมสมัยเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริงค่ะทุกคนโครงสร้างของบ้านที่เนี่ยเขาแข็งแรง ผนังก่อสร้างด้วยอิฐมวลเบาค่ะ จะช่วยกันความร้อนแล้วก็กันเสียงได้ดีค่ะ แล้วนี่คือด้านในของแบบบ้าน Winter ค่ะทุกคนเป็นบ้านแฝดนะคะ ที่ได้ชั้นล่างแบบโปร่งๆค่ะ เพราะว่า floor to ceiling นะคะ อยู่ที่ 2.6 เมตรด้วยกันค่ะ แล้วก็มีแสงสว่างจากธรรมชาตินะคะ ที่นี่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดู flow เลยนะ คือประตูกระจกสไลด์นะคะตรงนี้ได้แสงด้วยนะช่องแสงจากธรรมชาติด้านข้างตรงนี้ค่ะ มีหน้าต่างให้เนาะส่วนบริเวณที่วางโซฟาตรงนี้นะคะ นี่เนี่ยคือพื้นที่ส่วนแบบรับแขกของครอบครัวหรือว่า living นั่นเองค่ะ โซฟาในบ้านตัวอย่างนี่นะคะ ประมาณ 3-4 ที่นั่งเนาะของจริงก็ได้ค่ะ จะเป็นลักษณะโซฟาตัว L ไซส์ใหญ่ๆ เอาไว้นั่งแบบดูหนังในโซนตรงนี้ชิลๆได้เลยนะคะ ระยะสายตาที่ดูทีวีค่ะ ทีวีประมาณ 40 นิ้วได้คือกำลังดีเลยนะคะ ส่วนผนังฝั่งนี้เนี่ยที่เขาแบบมีชั้นแบบวางทีวีอะค่ะทุกคน เราก็อาจจะหาแบบเป็นพวกชั้นวางของหรือว่าบิวนะคะ เป็นตู้เป็นชั้นต่างๆ ได้เลยค่ะ เชื่อมต่อจาก living ตรงนี้ค่ะทุกคนมาดูด้านนี้กันดีกว่านี่ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่แบบว่าที่มี space นะคะ เหมาะที่จะทำเป็นโต๊ะทำงานแบบนี้ก็ได้ หรือว่าบางคนอ่ะอยากจะแยกสัดส่วนระหว่าง living กับ dining นะคะ บริเวณตรงนี้พอมันกว้างใช่ไหมบิวเป็นแบบตู้เก็บของเป็นฉากกั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าอยากให้บ้านยิ่งโปร่งขึ้นโต๊ะทำงานนี้ได้เลยค่ะ อาจจะมีแบบฉากกั้นที่เป็นไม้แบบนี้นะคะบังสายตาก็ได้ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูโซนของ dining ค่ะ มาดูพื้นที่ส่วนของ dining ค่ะทุกคน แต่ที่เราเห็นเนี่ยเวลาเราเข้ามาในบ้านตัวอย่างนะคะ พื้นที่เห็นเนี่ยเป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโตไซส์ 60x60 แบบบ้านมาตรฐานเราได้พื้นแกรนิโตนะคะทุกคนแบบนี้เลยเนาะ ซึ่งมันจะดูแลทำความสะอาดง่ายมาก แล้วก็ผิวสัมผัสเขาก็คือดีเลยค่ะทุกคน มาดูต่อกันดีกว่านะคะ บริเวณมุม dining ตรงนี้นะคะ เปิดม่านรับแสงโปร่งๆตรงนี้ได้เลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นประตูกระจกสไลด์ค่ะ เปิดไปมองวิวสวนนะคะเผื่อบางคนอยากจะตกแต่งอะไรด้านข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยโปร่งๆเปิดให้ลม flow เข้ามาในบ้านได้ โต๊ะทานข้าวค่ะ 4-6 ที่นั่งได้ ตรงนี้เป็นหน้าต่างค่ะ ให้นะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็มีแสงธรรมชาติที่เข้ามาได้ดีเหมือนกันทุกคน ถัดมาค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะทุกคน เพราะว่ามันจะมี space ระหว่างห้องครัวที่โครงการนะคะเขาให้เป็นครัวปิดกับ dining นะคะเผื่อบางคนนะคะต้องการที่จะบิวทำเป็น pantry แบบนี้ไว้จัดเตรียมอาหาร การมี pantry มันทำให้ในบ้านของเราอะ feeling มันดูดีมากทุกคนหมายบอกเลยนะคะ นี่เป็น pantry ตรงนี้นะคะ เอาไว้จัดเตรียมอาหารอะไรเงี้ยบางคนอยากจะได้เป็นแบบเคาน์เตอร์บาร์เล็ก ๆ ไว้ในบ้านก็ได้ ที่นี่นะอย่างที่บอกไว้ว่าโครงสร้างของเขาอะมันเป็นอิฐมวลเบา เพราะฉะนั้นแล้วอะเราก็สามารถที่จะแบบว่าทำเป็นชั้นต่างๆ ปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยได้นะคะ ทุกคนส่วนด้านนี้คือพื้นที่ของห้องครัวปิดที่โครงการนะคะเขามีประตูกระจกสไลด์แบบนี้เอาไว้ให้เพื่อป้องกันให้กลิ่นเนี่ยในการทำอาหารไม่เข้าสู่ในตัวบ้านนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือห้องครัวค่ะทุกคนที่โครงการเขาให้เป็นครัวปิดอย่างที่บอกใช่ไหมซึ่งจริงๆขนาดในห้องครัวหมายว่ากำลังดีนะ เป็นครัวที่ใช้งานได้จริงค่ะ จะทำอาหารหนักทำอาหารไทยอาหารฝรั่งคือ cooking ในพื้นที่ของห้องครัวตรงนี้ได้เลยนะคะเขาจะมีหน้าต่างบานใหญ่ให้เราตรงนี้1บานด้วยกันนะคะเปิดสไลด์เพื่อให้กลิ่นเนี่ยออกไปข้างนอกได้เลยเนาะบางคนนะคะก็อยากจะปรับเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้เอาไว้สำหรับแบบวางพวกแบบตู้เย็นอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะย้ายตู้เย็นไปอยู่อีกฝั่งนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เพื่ออยากจะได้ขยายพื้นที่ครัวเพิ่ม แต่จริงๆอ่ะถ้าบางคนอ่ะก็มีครัวไทยที่ทำในนี้นะข้างนอกก็อาจอยากจะตั้งแบบเครื่องซักผ้าอะไรเงี้ยบริเวณลานซักล้างด้านหลังก็ได้นะคะ ข้างหลังตรงเนี้ยเขาจะมีลานซักล้างที่มีขนาด 2 เมตรค่ะ ซึ่งประตูที่เปิดเชื่อมก็จะอยู่เชื่อมกับห้องครัวตรงนี้ละค่ะ มาดูห้องน้ำค่ะทุกคนห้องน้ำที่อยู่ชั้นล่างนะคะ ของแบบบ้านแฝดที่ชื่อว่า Winter ค่ะ เป็นห้องน้ำแบบโปร่งๆเลยทุกคนเนี่ยค่ะเห็นไหมสูงด้วยนะเขาแยกโซนเปียกโซนแห้งค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะสุขภัณฑ์เนี่ยเป็นของ American Standard และในห้องน้ำเนี่ยที่อยู่ชั้นล่างอะค่ะเขาจะมีพัดลมระบายอากาศให้เราด้วยค่ะ ไปดูกันต่อดีกว่าค่ะทุกคนก่อนที่จะขึ้นชั้น 2 นะคะ บริเวณตรงนี้เนี่ยเขาเป็นประตูเนาะประตูบานนี้คือประตูที่เชื่อมจากที่จอดรถอะค่ะคือเวลาเราจอดรถในร่มนะทุกคนเราก็สามารถเลือกเข้าประตูได้2ฝั่งคือประตูทางเข้าหลักแล้วก็ทางเข้าที่จอดรถนั่นเองนะคะ ตรงนี้เขาให้เป็นประตูบานปิดนั่นเองค่ะ ซื้อของมาใช่ไหมคะ เราก็เอาของเนี่ยนะคะ สามารถผ่านประตูเนี่ยเดินตรงเข้าสู่ห้องครัวได้เลย หรือบางครั้งเราเหนื่อยอะค่ะ กลับมาถึงบ้านเข้าประตูนี้เป็นที่เรียบร้อยขึ้นตรงสู่ชั้น 2 เพื่อพักผ่อนได้เลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 ของแบบบ้านวินเทอร์กันค่ะทุกคนชั้น 2 นี้นะคะ ก็จะเป็นชั้นแห่งการพักผ่อนจริง ๆ เลยนะคะ เราจะเจอ 3 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำส่วนพื้นนะคะที่โครงการเขาจะให้เป็นพื้นลามิเนตลายไม้หนา 8 มิลนะคะ แต่ไฮไลท์นะคะของบ้านแฝดที่นี่อยู่ตรงนี้ค่ะ ที่ชั้น2อะค่ะทุกคนเขาจะมีตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นชั้นลอยนั่นเองนะคะ มีบันไดขึ้นไปเนาะก็ปรับเปลี่ยนได้ค่ะ จะทำเป็นชั้นนะคะสำหรับวางหิ้งพระก็ได้เผื่อใครนะคะ อยากจะปรับเปลี่ยนมุมนี้ หรือจะเปลี่ยนเป็นชั้นวางของชั้นเก็บของเป็นพื้นที่อเนกประสงค์อันนี้ก็แล้วแต่การ create ของเจ้าของบ้านนะเนาะแต่ถ้าเป็นไหมเหรอ โชว์สวยๆแบบนี้แหละไหมประทับใจแล้วค่ะไปต่อกันดีกว่าห้อง Master Bedroom ค่ะ มาดูด้านในของ Master Bedroom ในแบบบ้าน Winter กันดีกว่าค่ะทุกคนเข้ามาปั๊บนะคะ ด้านนี้เนี่ยเป็นพื้นที่แห่งการพักผ่อนนั่นก็คือโซนนอนเลยค่ะทุกคน feeling ในห้องเนี่ยรู้สึกว่าโปร่งไหมเพราะว่าเขานะคะให้ floor to ceiling เนี่ยของชั้น 2 อยู่ที่ 2.8 ค่ะ เพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกถึงแบบความสูงโปร่งเหมาะแก่การนอนพักผ่อนที่สุดเลยอ่ะและยิ่งเขาตกแต่งด้วยเป็นโทนไม้แบบนี้เป็นไอเดียเนี่ยไม่ชอบนะมันดูแบบเบาสบายมากๆเลยนะคะด้านนี้ค่ะที่บริเวณตรงหัวเตียงนะคะ ห้อง Master Bedroom เนี่ยไม่บอกก่อนนะจะอยู่โซนด้านหน้าบ้านนะคะ บริเวณนี้เขาจะให้หน้าต่างแล้วก็ช่องแสง ซึ่งจะมองเห็นวิวด้านหน้านะคะ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยกลัวเรื่องแสงสว่างมากเกินไปบิวก็ได้ทุกคนที่เนี่ยนะ หรือว่าจะทำเป็นแบบมูลี่แบบนี้ก็ได้นะคะ เตียงค่ะ5ฟุต6ฟุตได้นะคะ โต๊ะข้างเตียงได้เลยแบบในบ้านตัวอย่าง มีพื้นที่เหลือด้วยเห็นไหมวางกระถางต้นไม้แบบนี้นะคะ ก็ยังได้ด้วยค่ะ ผนังด้านนี้อ่ะเป็นชั้นวางของแบบนี้ อันนี้ก็ไอเดียดีเหมือนกันนะคะ หรือว่าบางคนนะคะอยากจะได้ทีวีนะคะ หรือว่าบิวชั้นวางทีวีอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนในบ้านตัวอย่างเลย เพราะว่า space ห้องนอนเขาว่ากว้างเห็นไหมตรงช่องทางเดินตรงเนี้ยทำได้สบายเลยค่ะ ไปดู walk-in closet กันต่อค่ะทุกคน โซนนี้หมายจะบอกว่าในบ้านมาตรฐานอะผนังตรงนี้ไม่มีนะคะ อันนี้เนี่ยเขาบิวขึ้นมาให้เป็นโครงของตู้เสื้อผ้านั่นเองนะคะอ่ะด้านในตรงนี้ค่ะ นี่คือแสงที่เข้ามาตรงนี้นะคะ เขาจะมีประตูกระจกสไลด์บานใหญ่เนาะด้านหน้าก็จะเป็นระเบียงส่วนตัวของห้อง Master Bedroom นะคะ เราสามารถที่จะบิวตู้เสื้อผ้าสูงเลยค่ะ 2.8 เมตรได้เลยนะ เก็บของชั้นบนอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ เชื่อมต่อกับ Walk-in Closet ค่ะทุกคนก็จะเป็นห้องน้ำนั่นเองนะคะ ห้องน้ำในห้อง Master Bedroom อะค่ะ โครงการเขาแยกโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้ให้นะคะ เพื่อแบบการใช้งานที่สะดวกเนาะสุขภัณฑ์ต่างๆนะคะเขาเป็นของ American Standard นั่นเอง แสงสว่างตรงนี้ค่ะ เปิดระบายอากาศได้นี่คือช่องแสงแล้วก็หน้าต่างนะคะ เปิดได้เลยลดความอับชื้นในห้องน้ำค่ะเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันห้องอื่นกันต่อดีกว่าค่ะ มาดูกันต่อดีกว่าค่ะทุกคนตรงนี้เนี่ยคือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยเขาจะอยู่ระหว่างห้อง Master Bedroom นะคะกับห้องนอนที่ 2 แล้วก็ห้องนอนที่ 3 นั่นเองค่ะ ห้องน้ำจะอยู่ตรงกลางเลยนะคะเขาแยกโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้ให้ค่ะทุกคน ฟังก์ชันการใช้งานสุขภัณฑ์ต่างๆในห้องน้ำก็หน้าตาประมาณนี้เลยและที่ขาดไม่ได้เขาก็มีช่องแสงไว้ระบายอากาศด้วยนะคะ ส่วนฝั่งด้านนี้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยคือระหว่างพื้นที่ห้องนอนที่ 2 แล้วก็ห้องนอนที่3นะคะซึ่งทั้ง2ห้องเนี่ยก็ขนาดไม่แตกต่างกันเดี๋ยวไมค์จะพาทุกคนนะคะมาดูห้องนอนที่ 2 กันก่อนค่ะ ส่วนห้องนอนที่ 2 ค่ะเขาก็แต่งแบบมินิมอลกำลังดีมากๆเลยทุกคนในห้องนี้นะคะ วางเตียง3ฟุตครึ่งแบบนี้ได้แบบดีมากๆเลยทุกคนแสงสว่างเข้า2ทางด้วยกันนะคะด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง คืออย่างที่บอกเลยว่าที่เนี่ยเขาเป็นบ้านแฝดทรงอิสระสไตล์บ้านเดี่ยวเลย ผนังของแต่ละห้องของเราอะค่ะก็จะไม่ติดกับบ้านหลังข้างๆเลย เพราะฉะนั้นทุกห้องก็จะได้ feel แบบบ้านเดี่ยวเลยในราคาที่เราสบายกระเป๋ามากๆเลยค่ะ เนื่องจากทั้งสองห้องอะค่ะอยู่โซนด้านหลังบ้านใช่ไหมทุกคนแล้วก็ที่เนี่ยโครงสร้างของเขาเป็นผนังอิฐมวลเบาเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะคะเป็นใหม่เนี่ยจะรวมห้องนอนที่2และห้องนอนที่3รวมกันไปเลยค่ะก็จะได้อีก1ห้อง master bedroom แบบใหญ่ๆไปเลยนะคะถ้าบางคนรู้สึกว่าไม่ล่ะฉันอยากได้ห้องนอนที่3แบบนี้นะคะวางเตียงนอน3ฟุตครึ่งได้ค่ะเพราะบอกแล้วว่าขนาดไม่ต่างกันเนาะแสงสว่างนะคะบริเวณนี้นะคะได้1จุดด้วยกันนะคะแล้วก็ในห้องนี้เราก็สามารถวางแบบพวกแบบตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยโต๊ะทำงานได้เลยหรือเราอาจจะปรับเปลี่ยนห้องนี้ให้กลายเป็นห้องทำงานก็ได้ผู้บรรยากาศเขาเงียบสงบจริงๆค่ะ เรามาดูส่วนกลางของที่โครงการ The Essence ชัยพฤกษ์วงแหวนกันค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่อาคารคลับเฮาส์ค่ะทุกคน อาคารคลับเฮาส์ของเขาจะอยู่โซนด้านหน้าของโครงการเลยนะคะ เข้ามาด้านในตรงนี้ที่มายืนนะคะ ก็จะเจอกับพื้นที่บริเวณที่เป็นสระว่ายน้ำค่ะ ของเขาเป็นระบบเกลือค่ะ แยกสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่เอาไว้ให้เพื่อความปลอดภัยค่ะ แต่หมายบอกไว้เลยว่าสระว่ายน้ำที่นี่เขาจะมีความเป็นส่วนตัว เพราะว่าทางโครงการอ่ะเขาปลูกต้นไม้เป็นไม้พุ่มนะคะ แล้วก็ปลูกไว้เป็นรั้วรอบขอบชิดเลยทุกคนเพื่อพรางสายตานั่นเองนะคะ ส่วนพื้นที่นะคะที่อยู่ในร่มนะทุกคนก็จะเป็นพื้นที่ของ co-working space ค่ะ ลูกบ้านใช้มุมตรงนี้เนี่ยมานั่งพักผ่อนได้นั่งทำงานได้นะคะ หรือว่ามามองแบบสมาชิกในครอบครัวของเราว่ายน้ำก็ได้ เพราะว่ามันเห็นวิวของสระว่ายน้ำด้วยเนาะส่วนฟิตเนสค่ะเขาก็มีห้อง fitness room ให้นะคะ อุปกรณ์เครื่องเล่นต่างๆ cardio แล้วก็ weight training ออกกำลังกายได้เลยค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นสวนส่วนกลางค่ะ เขาจะมีขนาดประมาณ 1 ไร่ครึ่งด้วยกันนะคะ ทุกคนซึ่งจะเป็นสวนที่มีความร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ใครที่แบบอยากออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็ใช้พื้นที่สวนตรงนี้ได้นะคะเขามีสนามเด็กเล่นกลางแจ้งให้ด้วยค่ะทุกคน และความปลอดภัยของที่โครงการ The Essence ชัยพฤกษ์วงแหวนนะคะเขาก็จะมีกล้อง CCTV แล้วก็รปภ.ที่ดูแลความปลอดภัยให้กับลูกบ้านนั่นเองค่ะ และทั้งหมดที่พามาดูวันนี้นะคะ ก็คือโครงการ The Essence ชัยพฤกษ์วงแหวนนั่นเองนะคะ กับบ้านแฝดหลังใหญ่ทรงอิสระสไตล์บ้านเดี่ยวที่ฟังก์ชันเขาตอบโจทย์การอยู่อาศัยจริงๆค่ะทุกคน แถมบรรยากาศโครงการก็ยังร่มรื่นมากๆอีกด้วยนะคะ ก็เป็นโครงการที่น่าอยู่มากๆสำหรับราคาแบบบ้าน winter ที่ใหม่พามาดูในวันนี้เนี่ยนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 3,290,000 บาทเท่านั้นเองทุกคน ซึ่งตอนนี้ทางโครงการค่ะเขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้นะคะ ก็คือส่วนลดเงินสดสูงสุด 100,000 บาทฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนแล้วก็ฟรีแอร์ด้วยนะคะ ราคานี้ได้ของแถมแบบนี้พูดเลยว่าเปรียบเสมือนแบบเป็นราคาที่เราไปซื้อคอนโดในเมืองนั่นแหละทุกคน แต่ว่าราคานี้เราได้บ้าน ได้พื้นที่ใช้สอยนะคะ ได้ฟังก์ชันบ้านกว้างๆ ได้ส่วนกลางที่ดีค่ะ ทุกคนก็เอาไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันเนาะถ้าใครลังเลค่ะ แวะมาชมโครงการได้ The Essence ชัยพฤกษ์วงแหวนนะคะ โครงการนี้สำนักงานขาย 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ มาเพลิดเพลินกับบรรยากาศความร่มรื่นของโครงการดีกว่าเนาะ อ่ะไหนๆวันนี้นะคะ ก็พามาดูบ้านแบบ feel นี้เลยนะทุกคน คนที่มาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแบบเป็นคู่รักเป็นครอบครัวเพราะฉะนั้นก็ต้องหาร้านอาหารที่แบบกินจริงจังอร่อยแน่นอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะหมายจะพาไปร้านร้านหนึ่งนะคะเขาเก๋มากเขามีกิมมิคในการเสิร์ฟอาหารด้วยเรือแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวหมายไปเฉลยที่ร้านดีกว่าค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนกับร้านครัวบ้านไทรน้อยค่ะห่างจากโครงการแค่ประมาณ3นาทีเท่านั้นเองร้านนี้นะเป็นอาหารไทยที่บรรยากาศดีมากนี่คือเรามานั่งทานข้าวบรรยากาศเหมือนอยู่ริมคลองและเขามีกิมมิคก็คือเขาจะเสิร์ฟอาหารมาทางเรือค่ะ นี่ค่ะ กับข้าวครบแล้วค่ะทุกคนที่นี่โอ้โหบรรยากาศตอนนี้ก็กำลังดีเลยอ่ะทุกคนเมนูอาหารที่ไหมสั่งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นแบบ signature ของเขาเลยนะที่เนี่ยเวลาเขาเสิร์ฟทุกคนเขาก็เสิร์ฟมาจานใหญ่ๆแบบ วัตถุดิบใหญ่ๆอย่างนี้จริงๆเลยนะคะเริ่มกันที่เมนูแรกก่อนดีกว่าอันนี้นะคะก็คือปลาช่อนทอดตะไคร้นั่นเองค่ะทุกคนตัวใหญ่เบิ้มเลยกลิ่นคือหอมมากนะคะถัดมาค่ะของทอดนี้ก็เป็นไส้อ่อนนะคะทอดกระเทียมค่ะแล้วก็มีปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะเมนูนี้นะคะก็คือ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายเสิร์ฟมาคู่กับโรตีนั่นเองนะคะถัดมาค่ะต้มยำเป็นปลาคังค่ะต้มยำปลาคังน้ำใสปลาคังชิ้นใหญ่ๆเลยทุกคนและส่วนจานนี้นะคะที่เสิร์ฟมาแบบบิ๊กเบิ้มอันนี้นะคะคือส้มตำไทยทะเลกรอบนั่นเองค่ะเขาก็จะมีน้ำซอสของเขานะคะน้ำจิ้มน้ำราดนี่แหละนะกลิ่นแบบดีกุ้งแห้งก็ตัวใหญ่ น่ากินอ่ะอันนี้ก็แบบใหญ่เบิ้มเลยพูดไปก็หิวนะคะถัดมาค่ะนี่เป็นสตอกะปิกุ้งนั่นเองนะคะผัดสตอกะปิกุ้งค่ะทุกคนมาทานเลยดีกว่านะคะ เริ่มกันที่ส้มตำก่อนแล้วกันค่ะ แป้งทอดกรอบเขาอร่อยกุ้งอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากเลยทุกคน เนื้อปลาช่อนคือดีมากเลยทุกคนแล้วก็แบบกรอบน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขานะเปรี้ยวสะใจเผ็ด เผ็ดกำลังดี ต้มยำปลาคังเลยค่ะทุกคนดูเนื้อสิ อีกอย่างหนึ่งของที่นี่อะค่ะเขาจะขึ้นชื่อเรื่องโรตีด้วยทุกคนนอกจากอาหารไทยของเขาแล้วนะคะเขาก็จะมีแบบโรตีเราก็จะสั่งได้นะอย่างวันนี้ที่ไหมบอกไว้นะคะก็จะเป็นโรตีชีสกับโรตีแบบธรรมดาแล้วมันก็จะมีแบบโรตีแล้วก็จะแบบข้างบนโรยที่มันเป็นภูเขาไฟอันนั้นนะก็คือเขาก็ recommend เหมือนกันแต่ว่าวันนี้เราก็คงจะท้องแตกนะคะถ้าเรากินทั้งหมดนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะใครที่อยากจะหาร้านอาหารบรรยากาศสบายๆเหมือนกับเรานะคะได้ทานอาหารอยู่ริมคลองแบบนี้เลยทุกคนแล้วก็สัมผัสธรรมชาติเด็กๆก็ต้องชอบมากๆแน่ๆเลยนะคะแล้วก็อาหารเขาก็อร่อยนะคะครัวบ้านไทรน้อยค่ะก็ที่นี่เนี่ยนะคะ search Google Map ก็ขึ้นก็เวลาเปิดปิดก็คือ 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มนั่นเองค่ะใครที่แบบมีโอกาสผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาทานได้เนาะแต่บอกหน่อยว่าถ้าช่วงวันหยุดอะไรอย่างเงี้ย ที่เนี่ยคนเขาก็จะเยอะนิดนึงนะคะสตอผัดสตอกะปิกุ้งกุ้งตัวใหญ่มากเลยอะทุกคน กลิ่นกะปิก็คือดีมากเลยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านในทำเลชัยพฤกษ์วงแหวนค่ะ อย่างวันนี้โครงการที่ใหม่พามาดูเนี่ยเป็นบ้านแฝดหลังใหญ่เลยค่ะ ทรงอิสระสไตล์บ้านเดี่ยว หรือบางคนอยากจะมองหาทาวน์โฮมซึ่งโครงการนี้ก็ตอบโจทย์เพราะว่ามีทั้งทาวน์โฮมแล้วก็บ้านแฝดนะคะกับโครงการ The Essence ชัยพฤกษ์วงแหวนค่ะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นทุกคนที่facility ส่วนกลางเขาจัดไว้ให้ครบเลยนะคะ ร่มรื่น แล้วก็ฟังก์ชันบ้านเองนะคะ ก็มีขนาดใหญ่ด้วยก็ถือว่าตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัวอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้เนี่ยบ้านที่ใหม่พาไปดูเขาจะเป็นบ้านแฝดที่ชื่อว่า Winter นั่นเองนะคะ กับพื้นที่ใช้สอยนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 150 ตารางเมตรนั่นเองค่ะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ผนังของเขาโครงสร้างเขาแข็งแรงมากนะคะ เขาก่อด้วยอิฐมวลเบา กับราคาเพียงแค่ 3,290,000 บาท ซึ่งเขานะคะมีโปรโมชั่นเตรียมไว้ให้เราเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดเงินสด 100,000 บาทค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายนะวันโอนแล้วก็ฟรีแอร์ ซึ่งเหล่านี้มันเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากจริงๆทุกคน แล้วก็เป็นโครงการที่แบบน่าสนใจโครงการหนึ่งแล้วแต่ละซอยอะค่ะ ก็มีบ้านแบบไม่กี่ยูนิตเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจก็แวะไปได้ค่ะ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นกับโครงการ The Essence ชัยพฤกษ์วงแหวนนะคะ ตอนนี้เนี่ยใหม่ต้องยอมรับกับทุกคนเลยว่าใหม่พูดไปใหม่ก็กลืนน้ำลายไปเพราะว่า อาหารด้านหน้ามันน่ากินมากไงใหม่ต้องขอตัวลาด้วยคลิปนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็รับผิดชอบตรงนี้และครั้งหน้า Home Around จะพาไปครบจบเรื่องบ้านที่ไหนต้องติดตามนะคะ ภารกิจวันนี้ของใหม่complete แล้ว บ๊ายบาย